สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
อ้าว ลืมสโลแกนอีกแล้ว
วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียวรถบ้านพเนจร วันนี้ก็ยังอยู่เขาใหญ่อยู่ค่ะ วันนี้ก็ มีกล้วยบวชชีค่ะ ลูกสะใภ้เอามาให้
ไหนดูไหนดูไหนดู
ก็ก็เลย ก็เลยต้องต้มกล้วยบวชชี
ไหนอ๋อนี่กล้วยบวชชีเหรอ
ค่ะ เอาเอามาให้ กล้วยลูกใหญ่ดีค่ะ
เลยไม่รู้จะทำอะไร
เออเมื่อวานนี้ทำข้าวต้มมัดไปแล้วก็กล้วยที่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ผัดพริกแกงเอ่อปลา
ปลาอะไร
ปลาปลาทู ปลาทูนึ่งทอดค่ะ
โอ
ปลาทูจากแม่กลองค่ะ
้ แล้วทำให้ใครกิน
ก็ทำให้ เอ่อคนที่บ้านเนี่ยค่ะ
คนที่บ้านใครครับมีกี่คน
คนที่บ้านรับประทานแล้วก็เดี๋ยวก็แบ่งให้เพื่อนเพื่อน
มีกี่คนคนที่บ้านมีกี่คนครับ
คนที่บ้านก็มีอยู่คนเดียวค่ะ
เหรอ
แล้วก็ป้าเกียวก็อีกคนหนึ่งค่ะ ก็เป็นสองคนค่ะ
เหรอ
นะ
โอ
ก็ทำ
้
รับประทานกันนะคะ
หน้าใสขาวไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรค่ะป้าเกียวยิ่งแก่ยิ่งขาวค่ะ
อุ้ยยอตัวเองจังเลยอุ้ย แหม นี่ใครเขาให้ยอตัวเองเนี่ย
<laughs> ไม่ได้หยอตัวเองก็
รอให้คนอื่นเขายอสิ
ก็ลุง ก็ลุงวิทย์เขาชอบพูดแซวอ่ะแซวป้าเกียวก็ ก็เลยแซวกลับนะคะ
โอ้โห นี่อร่อยไหมเนี่ยจะอร่อยไหมเนี่ย
ก็ต้องอร่อยอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ
เอาไหนดูดูไหนดูหน่อยชัดๆหน่อยดิโอ้
เนี่ยค่ะ
เออน่าจะอร่อยนะ
อืมอร่อยอยู่แล้วค่ะ
อืม
อันนี้ก็
แล้วมีอะไรกินบ้างเนี่ยมีมีของหวานกล้วยบวชชี
เออมีของหวานกล้วยบวชชี
อ๋อของหวานกล้วยบวชชี กล้วยเขาลูกสะใภ้เอามาให้
แล้วก็ไทยเอามาให้
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมอ๋ออันนี้ของเก่านี่อันนี้ของเก่า
อันนี้ของเก่าเอามาอุ่นค่ะ เพราะว่าเป็นแบบใส่ถุงแล้วก็แช่ไว้
ของเก่าเขาอะไรขาหมูเหรอใช่ไหม
ค่ะ ใส่ถุงก็แช่ไว้ค่ะ แล้วก็มีมีปลาปลาทูทอดแล้ว
อ้าวสวัสดี เอฟ ซี ต่อ แล้ว
แล้วแล้วก็มีปลาทูทอดนะคะ
อ้าวหูก็ไม่ได้ยินอีกแล้ว
ได้ยินที่คะแต่เดี๋ยวจะพูดอีกอ่ะ
<laughs> โอเคครับเท่านี้ครับ
ปลาทูทอดแกะเนื้อค่ะ
อ๋อปลาทูทอดแกะเนื้อโอ้ย
นี่ปลาทูทอดแกะเนื้อจิ้มกับ
เอามาจากไหนเนี่ย
ก็เอ่อจากซื้อจากแม่กลองมาค่ะปลาทูนึ่งก็ทอด
โอเคครับเท่านี้นะครับ
แล้วก็ทำน้ำจิ้มค่ะ